สวัสดีทักทายกัน นอนแต่วันสดชื่นจริงๆใช่จ้ะสดชื่นจริงๆก็ต้องบอกกุ๊ดนะคะ แล้วเราจะมีโอกาสได้สร้างรายได้ตรงนี้ ระบบหรือบริษัท Facebook เขาก็จะอะไรแล้วก็เราก็ยิ้มเมื่อเราตดออกแล้วก็แปลว่าเราอารมณ์ดีอะค่ะทีนี้เราก็จะไปเข้าห้องน้ำก็แบบสบายสบายประมาณนั้น
ทักทายกัน สวยทุกวันเลยค่ะเนาะน้องทองปนก็ไม่ได้ชมนะมันก็เป็นความจริงจ้ะแม่
ได้เนี่ย เป็นอะไรที่ว่ามันก็ไม่ใช่ยากหรอกแต่เป็นที่แบบเราต้องขยัน
ชั่วโมงแล้วก็จะทำอะไรที่แบบผ่อนคลายที่แบบตัวเอง มีความสุขนะคะมีความสุขก็ ยืด
เปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนทำถูกกฎถูกระเบียบนะคะ วันนี้สุธินีก็ได้รับการเชิญให้ไปสร้างรายได้
คนโน่นคนนี่บางทีเราก็ไปช้าบ้างไป ยังไม่ถึงบ้างอะไรบ้างเนาะก็เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆก็เหมือนกันแล้วก็บ่ว่ากันดอกจ้ะบ่ว่ากันเอาที่
ความสุขในการที่ว่าได้มาทักมาทายกันน่ะ วันนี้ฉันได้รับเชิญ พี่สมหมายจ้ะ ทักทายกัน สวัสดีบอกรักทักทายจ้ะ เนาะก็ได้รับงานไปด้วยนะจ๊ะต้องทำงานไปด้วยโอ้ยบ่ได้อยู่ซื่อดอกพี่น้องผู้ใดว่าอยู่ซื่อๆได้เนาะ เขาเรียกว่าคนขยัน
3 นาทีนะคะ สุที่นี้ก็จะได้อำลาพาจากพี่ๆน้องๆของเราไปเนาะ ไปพบกันในช่วงบ่ายดีทักทายสวัสดีทักทายนะจ๊ะ คนซ้อมโอ้ยคนซ้อมก็ได้แต่ซ้อมคนซ้อมก็ได้
<laughs> สวัสดีจ้าพี่สมหมายก็ทักทายกับคุณ ปางทิพย์นะคะลูกเอื้องก็สวัสดีพี่ชายสมหมาย สุดหล่อสวัสดีลูกนกแก้วนะคะลูกสดชื่นยามเช้าลูกสดชื่นยามเช้านะคะรักๆกอดกอดลูกนกแก้วนะจ๊ะ กอดกอดลูกเลยนะจ๊ะ
สวยทุกวัน <laughs> แม่สวยทุกวันจ้ะวันนี้ก็แบบหน้าสดจ้าหน้าสด หน้าสดนะคะ
สดชื่นยามเช้าจงเป็นของทุกคนนะจ๊ะสดชื่นยามเช้าจงเป็นของทุกคนนะคะขอ
ก็คงจะแบบกอดหอมกันทุกวันทุกวันนี่ยิ่งอีกหน่อยหลานโตกว่านี้ยิ่งจะหอมอุ้มเต็มไม้เต็มมือไปเลยเนาะ คุณยายก็
ทักกัน แฟนพี่สมัยค่ะ เป็นพี่น้องกัน ขอปวงสัตว์ทั้งหลายจะได้มีเวรแก่กันและกัน จงดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญยังพรางไม้ห้างสัพพีภาคีพระวันตุ แล้วก็ได้ป้าย creator เนาะได้ป้าย creator อีกเนาะ ก็แสดงว่าเราเนี่ยไปทำ challenge night ไปถึงก็ good night good night ลูก good night แม่อะไรมาถึงก็ good night <laughs> ฝาร้องจ้ะลูกตายกอกลงไป <laughs> สวัสดีจ้ะสวัสดีกินน้ำอ้อยกินน้ำตาลยามเช้านะจ๊ะปากหวานปากหวานหอมจากครูเอื้องก็บอกว่าวันนี้ได้โจ๊กค่ะ แล้วก็บอกว่า bye bye นะ จะรีบไปกินโจ๊กเดี๋ยวโจ๊กจะเย็นจ้า โทรศัพท์เราไม่ดีถ่ายไปแป๊บหนึ่งก็ตัดบอกว่าล้างข้อมูลล้างข้อมูล โมโห เดี๋ยวจะเอาไปล้างนะคะ แล้วเราจะมีโอกาสได้สร้างรายได้ตรงนี้ ระบบหรือบริษัท Facebook เขาก็จะอาหารรสแซ่บค่ะส้มตำเป็นอาหารรสแซ่บอร่อยกันทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะ คุณเอื้องก็ทักทายคุณธนาพรนะคะ
นะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาทักทาย
เช้าวันนี้แม่ก็ทานไปเรียบร้อยแล้วจ้ะผัดบวบ วันนี้ได้ผัดบวบหอมจ้ะ ผัดบวบหอม ทานเรียบร้อยแล้วทานเรียบร้อยแล้ว
ให้เราอยู่แบบธรรมชาติเหมือนกันเนาะเราก็ไม่ได้ทำลายธรรมชาติไม่รบกวนธรรมชาตินะคะ คุณแม่สุนี
ยิ่งเป็น creator นี่ไม่มีใครตื่นสวยดอกเด้อพี่น้อง โอ้ย จังแมนเพิ่นมาให้เฮาเป็นระเบียบด้วย ต้องตื่นเช้า
ชั่วโมงแล้วก็จะทำอะไรที่แบบผ่อนคลายที่แบบตัวเอง มีความสุขนะคะ มีความสุขก็ ยืดคุณเพนแขก็บอกว่าขอตัวเด้อขอตัวจ้าได้ได้ได้เอาหัวไว้ เอาหัวไว้ <laughs> เอาแต่ตัว
ปากเบี้ยวเด้อจ้ะสีให้ดี สีให้ดีต้อง อุอะมูมาอุอะมูมานะโมพุทธายะ เนาะ คนก็สีหักสีหลง
สวยทุกวัน <laughs> แม่สวยทุกวันจ้ะวันนี้ก็แบบหน้าสดจ้าหน้าสด หน้าสดนะคะ
เพิ่นแต่ตาเบงตาเบง แบบว่าเพิ่น คนมีพลังนะคนสร้างพลังคนที่แบบมีความพยายามคนที่ได้รับ โบนัสเนาะได้รับโบนัส แต่ทุกคนก็มีโอกาสนะคะทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้ที่เขาแห้งแล้งเนาะตกสมใจกับที่เขาแห้งแล้ง
อยากให้เขาตกต่อเนื่องอีกเนาะก็อวยพรพา ไม่ใช่เป็นการโอ้การอวดอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังเขาเรียกว่าห้องนี้เป็นห้อง พูดคุยสอบถามกันเนี่ยทักทายกัน แล้วเราจะเดินไป ได้ไกลเนาะเราจะเดินไปได้ไกลนะคะ ทุกวันนี้ในแบบที่ว่ามั่นคงนะคะ เพราะเราอาศัยต้นไม้ปลูกต้นไม้ให้มันเกาะให้มันยึดดินเอาไว้ สตอรี่ สร้างรายได้ตรงนั้นเพราะว่าเขาจะให้คนที่มีรายได้โบนัสอะไปเพิ่มตรงนั้นไปเพิ่มในสตอรี่
กัน ต้องเรียกว่าลมปาน ผายลมจะผายทั้งลมผายทั้งปอดจะ ถ้า
ภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสัง ดูถนนหนทางถนนหนทาง นะจ๊ะกันทุกวันทุกวันจ้า ยิ้มยิ้มแล้วก็ถ่ายรูปจ้าถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปในต้นที่ว่าดกดกร้อยลูกเนาะ กำลังออกใหม่อีก อึบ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 นี่จ้า นี่สวัสดีทักทายจ้ะสวัสดีทักทายเรื่องลุกลุกกันลุกกันแดดส่องตาแดดส่องตา แดดส่องตา สวัสดีค่ะ อีกมือหนึ่งก็กดไลค์กดหัวใจให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ตอบให้เพื่อนๆด้วยจ้ะเนาะ รักๆคุณเพนแขก็บอกว่าขอตัวเด้อขอตัวจ้าได้ได้ได้เอาหัวไว้เอาหัวไว้ <laughs> เอาแต่ตัว
โผล่ที่ข้างหลังเรา <laughs> อ้อหมอนค่ะหมอน สวัสดีนะคะ
ชื่นชมนะคะชื่นชมระบบค่ะขอบคุณระบบนะคะขอบคุณพี่ระบบขอบคุณ Facebook ขอบคุณพี่มาร์คจ้ะขอบคุณพี่มาร์คได้ ขอบคุณครูเอื้องค่ะขอบคุณครูเอื้องนะคะขอบคุณ คุณมะลิวันค่ะขอบคุณ
ค่ะที่ลาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะตื่นเช้ามาต้องออกกำลังกายค่ะวันนี้ออกกำลังกายให้ลำไส้จะออกกันทุกวันมีความสุขนะจ๊ะ ขอตัว เดิน มากันจ้ะเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะจ๊ะสวัสดีสี่ดวงตานะจ๊ะสวัสดีสี่ดวงตาสวยๆจ้ะ ไปกันทุกวันมีความสุขจ้าบอกรักทักทายกันทุกวันมีความสุขนะจ้า
สวัสดีวันศุกร์สวัสดีวันศุกร์51 นาทีจ้ะปฏิสัมพันธ์เหมือนกันเนาะ ทุกคนก็อยากจะให้มีเพื่อนไปชมในไลฟ์สดเยอะๆนั่นแหละ ทุกคนก็มีความคิดเหมือนกัน มีความคิดเหมือนกันหมดเนาะ
ต้องขยันถ่ายภาพต้องขยันโพสต์ ขยันพูดคุยขยันทักทายภาพเราจะ เอาภาพอะไรมาลงก็ได้ เป็นภาพวิวภาพสัตว์เอื้องนะคะ ทักทายกัน อบอุ่นจ้าอบอุ่นนะคะ คุณ พี่สุมาลีก็บอกว่าอบอุ่นใดก็จะที่ฟังบนทันแล้วนะจะเมียนเว่าเร็วเว่าโอ้ย จนแม่สุที่นี้ก็ได้ยางได้ยางมาแล้วล่ะค่ะคุณสุมาลีเกยสูงเนินมาแล้วมาแล้วคอยว่าที่ถามเจ้าว่า เจ้าอยู่บ้านบ่เกลือแม่นบ่ปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะจ๊ะสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันสดชื่นยามเช้าจ้ะสดชื่นยามเช้า บอกแล้วเนาะ สวัสดีคุณลำสายซิ่งก็สวัสดีรอบห้องนะคะ สวัสดีรอบห้องนะคะ คุณแจ็คก็ทักทายกับพี่สมหมายจ้ะ เช้าตื่นแต่เช้ามันสดชื่นนะจ๊ะตื่นแต่เช้ามันสดชื่นจ้ะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ พ่อค้าประชาชนอะไรก็ตื่นเช้าจ้ะทำงานไปด้วยจ้ะต้องทำงานไปด้วยอย่างแม่สุนี่ก็ ทำงานไปด้วยนะคะ ในช่วงที่ดูไลฟ์น้อง วันเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินจ้ะ เดี๋ยวพอแม่สุลงก็ไปห้องเพื่อน ไปห้องเพื่อนตลอดตลอดจน
พี่จ่า ปังปังนะคะพี่จ่าปังปัง ขอให้พี่จ่ามีความสุขกับการทำงานนะคะ มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขในชีวิต